ไหนพี่ยิงแม่นเกินหรือยังไง มันรัวกว่า อ่า ตกเลย พี่โหลดอะไรอยู่เปล่า รันดูของรันมันไม่กระตุกนะพี่ มันก็ลื่นนะพี่ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวจดชื่อไว้กันชื่ออะไร จะตามแม่งเลยเดี๋ยวก่อน แชมป์อยากเจอจริงๆเลยแชมป์ นะพี่ แชมป์ ขอบคุณที่ติดตามชมผลงาน <laughs> ได้เจอจริง AMN ล่างหยักบน ไอ้ขีดใต้ล่างนี่มันอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังอะพี่ ตัวไม่ใช่ตัวดีมันมีขีดล่างไง ต้องอยู่หน้าตัวดีหรืออยู่หลังตัวดี E O X Y กัน อ่ะ ไม่ได้ชื่อเซิร์ฟเวอร์แล้วพี่เหรอ อ่ะเคยมีค้างเลยเหรอ มีด้วย ไป หนีออกไปเลยพี่ เดี๋ยวนั้นจะถามนายแคนนายมีตัวแข่งด้วยเหรอ ถามดาวแดง มันมาจากเทอมไหนเนี่ยไอตัวเนี้ย อืมแชมป์ปลาโป่งเลยพี่ ไม่รู้แคน ชื่อแคนอะไรนะพี่ เอามิงโก้ป่ะ ถ้าเอามิงโก้อะนู่นอะพี่ลงไปถามห้องข้างล่าง เอ รันไปเบิ่ง10ก่อน หาหน้าดูเลย <laughs> ผมรู้ เนี่ยรอดูเว็บบอร์ดอะว่ามันจะลงไหม